สนับสนุนโดย Ford Focus Sport Plus ใหม่เครื่องยนต์ Duratec สองจุดศูนย์ เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง โรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวอัปเดตของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศที่ซาร่านุสราแบตเลอร์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของวงบอยแบนด์ชื่อดังฝั่งโสมอย่าง CN Blue ที่งานเข้าอย่างจัง เพราะถูกวงอินดี้อย่าง Why Not ฟ้องร้องข้อหาก๊อปปี้งานเพลง ส่วนคดีความจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากเคยเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อวงอินดี้ Why Not ได้กล่าวหาสองนักแต่งเพลงชื่อดังคิมโดฮุนและอีซังโฮ ว่าทั้งสองขโมยผลงานเพลง Bluebird ของพวกเขาไปดัดแปลงเป็นเพลง Loner ซึ่งบรรจุอยู่ในอัลบั้มของวงดนตรีชื่อดังอย่างวง CN Blue ล่าสุดผู้พิพากษาปาร์คจุงกิวแห่งศาลเขตกรุงโซลก็ได้ตัดสินให้สองนักแต่งเพลงชื่อดังเป็นผู้ชนะในคดีความแล้วค่ะ โดยในตอนแรกที่มีข่าวออกมานั้นทางต้นสังกัดของ CN Blue ก็ได้ออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหาอย่างรุนแรงว่านี่คือแผนทางการตลาดของศิลปินอินดี้ผู้ไร้ชื่อเสียงกลุ่มนี้ ในการพยายามทำให้ชื่อเสียงของตัวเองถูกนำเสนอผ่านสื่อเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็คงไม่มีใครรู้จักชื่อของ Why Not อย่างแน่นอนค่ะ หายหน้าหายตาไปสนานพอออกสื่อปุ๊บก็โดนกระแสข่าวว่าเป็นโรคซึมเศร้าสะสมมานาน เพราะไจ่ไจ๋หรือวิกพระเอกหนุ่มคนดังไต้หวันแห่งวง เอฟ โฟร์ ขวัญใจสาวๆทั่วเอเชียนั้น มีร่างกายซูบผอมน้ำหนักไม่ถึง หกสิบ กิโลกรัม ล่าสุดทาง China New Asia จึงรายงานข่าวว่าพระเอกหนุ่มในวัย ยี่สิบเก้า ปีได้ให้สัมภาษณ์ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ระหว่างการแถลงข่าวเปิดกล้องภาพยนตร์ Living with Fashion ว่าสาเหตุที่ผอมก็เพราะถ่ายทำละครชีวิตช่วงสงคราม บทต้องเก็บกดมากๆ จึงทำให้ผอมลง ส่วนข่าวลือต่างๆทางอินเทอร์เน็ตรวมถึงที่ว่าเป็นเกย์นั้น เจ้าตัวก็ขอปฏิเสธว่าไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดค่ะ
เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ